ใน ในการทำงานพื้นที่นะครับให้อะไรกับคุณหมอบ้างอะครับ
สำหรับการทำงานในพื้นที่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ให้กับเราได้ชัดเจนที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของธรรมชาตินะครับเรื่องของสภาพแวดล้อมที่บริสุทธิ์นะฮะณเวลานี้เองเนี่ยทุกคนเนี่ยล้วนถวิลหาธรรมชาติ ซึ่งธรรมชาติเองถือว่าเป็นพื้นฐาน ความเป็นตัวตนของมนุษย์มากที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานในป่าเนี่ยเราจะรู้สึกว่าร่างกายเราจะสดชื่นเราจะแจ่มใส นะครับถึงแม้ว่าภารกิจที่ทำงานในป่ามันจะยากหนามันจะยากลำบากเพียงใด นะครับแต่เราก็คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเนี่ย ก็เพื่อสังคมก็เพื่อการอยู่รอดของมวลมนุษยชาติซึ่งนี่คือสิ่งที่เราได้มาในเรื่องของความภูมิใจ
คือตอนนี้บทบาทของสัตวแพทย์นี่คือไม่ใช่แค่ว่ารักษาสัตว์อย่างเดียวแต่ว่าต้องต้องดูแลเรียกว่าครอบคลุมมากกว่านี้
แน่นอนฮะคือตอนนี้บทบาทของเราตลอดเวลาระยะเวลาในการทำงานสิบปีเนี่ยที่เราทำงานกับสัตว์ป่าเนี่ยเราเริ่มเห็นว่า ถ้าสิ่งมีชีวิตสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันสูญหายไปมันก็จะกระทบสิ่งมีชีวิตอื่นๆเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาในการดูแลรักษาสัตว์ป่าเนี่ยก็ถือว่าดูแลสัตว์เฉพาะกลุ่มหนึ่งนะฮะณเวลานี้เรามองข้ามไปแล้วเรามองข้ามสัตว์ป่าไปแล้ว นะฮะแต่เราจะใช้สัตว์ป่าเนี่ยเป็นเครื่องมือในการทำงานเพื่ออนุรักษ์สิ่งมีชีวิตอื่นๆซึ่งนั่นหมายถึงความหลากหลายทางชีวภาพ
อืม
เพราะฉะนั้นการทำงานของเราเองเรามองข้ามสัตว์ป่าเรามองข้ามประเทศไทย เรามองในเรื่องของโลกทั้งใบ นะฮะว่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่างในโลกใบนี้เนี่ยมันควรจะอยู่รอดได้อย่างไรและมันควรจะอยู่อย่างไรอย่างสมดุลเพราะฉะนั้นบทบาทของผมในอนาคตไม่ใช่เป็นหมอสัตว์ป่าแต่เป็นสัตวแพทย์เพื่อโลกใบสวยหรือที่ทุกคนเรียกกันว่า Vet for Planet